เป็นคุณรู้ว่าคนจะไปนั่งฉี่อยู่ท้ายเรือ เรือมันควรจะจอดหรือมันควรจะวิ่งต่อ คนเรารู้ว่าท้ายเรือมันลื่น และมันก็ติดกับน้ำ จะไม่ช่วยจับไม่ช่วยประคองเลยเหรอ หรือสุดท้ายของดวงจิตสุดท้ายที่ตะโกนเรียกครับ เขายังไม่จมเลย ถ้าตั้งใจหรือพยายามช่วยเขาสักนิดนึงเขาอาจจะไม่ตายก็ได้ เรือตอนอยู่ท้ายเรือ ทุกคนเขาถามว่าถ้าเป็นคุณรู้ว่าคนจะไปนั่งฉี่อยู่ท้ายเรือ เรือมันควรจะจอด หรือมันควรจะวิ่งต่อ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ สอง คนเรารู้ว่าท้ายเรือมันลื่น และมันก็ติดกับน้ำ จะไม่ช่วยจับไม่ช่วยประคองเลยเหรอ และขณะที่ลื่นลงไปเนี่ย แล้วถ้าเกิดลุกแค่จับเท้าแล้วลุกขึ้นมาคว้ามือหรือเรียกคนเข้ามาคว้าตอนนั้น จะช่วยไม่ได้เชียวเหรอ อันนี้ฝากเป็นข้อคิดที่ได้เห็นนะครับ เขาเขาไม่ให้พูดอะไรมากกว่านี้ เพราะว่าแต่สิ่งสุดท้ายเพลงสุดท้ายนั้น เขาฝากให้กับแฟนเขา ว่าบุญวาสนาขาดกันแค่นี้ หมดกันแค่นี้ ไม่คิดไม่ฝัน แต่สุดท้ายความรักที่ดีที่สุด ถึงมันจะยากเย็น ถึงมันจะลำบาก ถึงมันที่ผ่านมามันจะทุกข์บ้าง สุขบ้าง ก็อยากให้แฟน ผมจำชื่อแฟนพี่เขาไม่ได้ละ มีความสุข แล้วก็อย่าติดอยู่กับที่โม พูดแค่นี้เอง เพื่อเขาบอกว่าที่ต้องมากวนใจ เพราะว่าให้เป็นหลักฐาน ว่าเขาอยากบอกทุกคนว่าสิ่งที่เขามาขอร้องมันเป็นเรื่องจริง แล้วก็อยากให้ทำให้จริงๆ ซึ่งผมเองผมไม่เกี่ยวข้อง และผมก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะมันมีทั้งเรื่องกฎหมาย และที่สำคัญคือ ควรจะละอายบ้างกับที่ผ่านมากินอยู่กับเขามาได้พักใหญ่ๆ แล้วหรืออยู่กับเขามาในวันที่เขาร้องขอความช่วยเหลือ หรือสุดท้ายของดวงจิตสุดท้ายที่ตะโกนเรียกครับ เขายังไม่จมเลย ถ้าตั้งใจหรือพยายามช่วยเขาสักนิดนึงอ่ะ เขาอาจจะไม่ตายก็ได้ เอาเป็นมากแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะมีประเด็นไปมากกว่านี้แหละ ซึ่งผมอย่าวุ่นวายกับผมเลย เมื่อกี้ผมแต่ผมผมสงสารพี่เขานะ แต่ว่าผมก็